7 นาฬิกากับ 5 นาทีแล้วนะครับ บนเส้นทางสร้างสุขหมายเลข 3144 เราอ่างเก็บน้ำบางพระ ศรีราชาชลบุรี ที่กำลังมีการขยายไหล่ทาง เป้าหมายของเราเช้านี้อยู่ที่น้ำตกชันตะเถน อ่างเก็บน้ำโป่งดินดำ พ่อยกตัญญู เป้าหมายของเราเลี้ยวขวา สะพานไปยังเขาเขียว นี่เลย สามแยกสวนสัตว์เขาเขียว เลี้ยวไปหาช่างใหญ่กันนะ สมนึกศรีสมัย ข้ามฟากสะพานก็ถึงแล้ว ช่างใจใจสปอร์ตยอดขุนพลคนเมืองมะขามหวาน สมัย สมนึกศรีสมัย